สวัสดีผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เรามีข่าวด่วนที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดียเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการปะทะอย่างรุนแรงระหว่างทหารกะเหรี่ยงที่ประจำการอยู่บริเวณชายแดนไทยและกองทัพเมียนมา ซึ่งสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพราะจุดปะทะเกิดขึ้นใกล้กับชายแดนไทยทำให้หลายฝ่ายจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดจากรายงานล่าสุดยืนยันแล้วว่ากองกำลังกะเหรี่ยง หรือกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงได้เปิดฉากปะทะกับกองทัพเมียนมาอย่างหนักตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา เสียงปืนและเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วพื้นที่ชายแดนควันไฟพวยพุ่งขึ้นเหนือป่าจนประชาชนฝั่งไทยสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าการปะทะครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือน โดยแหล่งข่าวท้องถิ่นระบุว่าทั้งสองฝ่ายระดมกำลังจำนวนมากกองทัพเมียนมาพยายามผลักดันเข้าไปในพื้นที่ที่กะเหรี่ยงควบคุม ขณะที่ฝ่ายกะเหรี่ยงใช้ภูมิประเทศภูเขาและป่าไม้ในการตั้งรับอย่างเหนียวแน่นชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนเล่าว่าต้องรีบเก็บข้าวของอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยทันทีที่ได้ยินเสียงปืน บางครอบครัวข้ามฝั่งเข้ามายังประเทศไทย เพื่อหาที่พักพิงชั่วคราว ขณะที่ฝ่ายไทยต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย และเตรียมพื้นที่รองรับผู้ลี้ภัยที่อาจหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น สาเหตุของการปะทะครั้งนี้คาดว่ามาจากความพยายามของกองทัพเมียนมาในการยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะเส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมต่อพรมแดนกะเหรี่ยงเป็นหนึ่งในกองกำลังชาติพันธุ์ที่ต่อสู้กับรัฐบาลเมียนมามานานหลายสิบปี การปะทะที่เกิดขึ้นใกล้ชายแดนไทยครั้งนี้จึงมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษ เพราะเสี่ยงต่อการลุกลามจนส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง สำนักข่าวต่างประเทศรายงานตรงกันว่านี่ไม่ใช่เพียงการยิงตอบโต้เล็กเกิกแต่มีการใช้ปืนใหญ่และระเบิดต่อเนื่องทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแม้จำนวนที่แน่ชัดยังไม่ถูกยืนยันแต่แหล่งข่าวในเมียนมาระบุว่าทหารเมียนมาเสียชีวิตหลายสิบนาย ส่วนฝ่ายกะเหรี่ยงก็มีการสูญเสียเช่นกันประชาคมโลกเริ่มจับตามองสถานการณ์นี้อย่างจริงจัง หลายประเทศกังวลว่าหากการสู้รบยกระดับขึ้นอาจทำให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่และปัญหาด้านมนุษยธรรมรุนแรงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงอธิบายว่าพื้นที่ปะทะติดชายแดนไทยมีความสำคัญอย่างยิ่งหากฝ่ายใดควบคุมได้ ก็จะสามารถควบคุมเส้นทางลำเลียงเสบียงอาวุธ และผู้คนได้มากขึ้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้การสู้รบครั้งนี้ดุเดือด และไม่มีใครยอมถอยทางการไทยได้เพิ่มกำลังลาดตระเวน เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดพร้อมเตรียมโรงเรียนและอาคารราชการบางแห่งให้เป็นศูนย์พักพิงฉุกเฉิน อีกทั้งยังประสานกับหน่วยงานระหว่างประเทศ เพื่อเตรียมรับมือหากสถานการณ์เลวร้ายลงผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายงานว่าตลอดทั้งคืนยังคงได้ยินเสียงระเบิดดังเป็นระยะ แสงไฟจากการสู้รบส่องสว่างทั่วภูเขาและป่าไม้ทำให้ประชาชนหวาดกลัวหลายครอบครัวต้องนอนกลางแจ้ง เพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากระสุนปืนหลงเข้ามาฝั่งไทยทำให้ชาวบ้านบางส่วนบาดเจ็บแม้ไม่มีผู้เสียชีวิต แต่ก็สร้างแรงกดดันให้รัฐบาลไทยต้องเข้มงวดมากขึ้นนักวิเคราะห์ชี้ว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความไม่มั่นคงในเมียนมาหลังการรัฐประหาร ที่ทำให้กองกำลังชาติพันธุ์ลุกขึ้นต่อต้านรุนแรงขึ้น และกองทัพเมียนมาต้องสู้รบหลายด้านพร้อมๆกัน ซึ่งเสี่ยงต่อการบานปลายจนควบคุมได้ยากหลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการเจรจา แต่จนถึงตอนนี้การใช้กำลังยังคงเป็นทางออกหลักทำให้ความสูญเสียยังดำเนินต่อไป และผู้บริสุทธิ์ตามแนวชายแดนคือผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดบรรยากาศในพื้นที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทหารไทยตั้งด่านตรวจเข้มสั่งห้ามประชาชนบางส่วนเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย และทีมแพทย์อาสาก็เตรียมความพร้อมตลอดเวลา ความกังวลคือหากการสู้รบยังยืดเยื้อ โดยไม่มีท่าทีหยุดอาจนำไปสู่การยกระดับความรุนแรง และกลายเป็นวิกฤตระหว่างประเทศที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น สื่อต่างประเทศและสื่อไทยต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด คำถามสำคัญคือกองทัพเมียนมาจะผลักดันกะเหรี่ยงออกไปได้หรือไม่ และกะเหรี่ยงจะสามารถรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญนี้ได้นานเพียงใด เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการสู้รบระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์กับรัฐบาลเมียนมา แต่ยังเกี่ยวพันโดยตรงกับความมั่นคงของประเทศไทย ทุกการเคลื่อนไหวอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนไทย โดยตรงในช่วงที่ผ่านมาการสู้รบไม่ได้ลดระดับลง แต่กลับทวีความรุนแรงขึ้นกองทัพเมียนมาส่งกำลังเสริมปืนใหญ่และอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่ ขณะที่กะเหรี่ยงใช้ยุทธวิธีซุ่มโจมตีทำให้เกิดการยิงปะทะต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเสียงระเบิดดังจนพื้นดินสั่นสะเทือน บ้านเรือนบางหลังเสียหาย และชาวบ้านบางส่วนได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดผู้ลี้ภัยยังคงข้ามฝั่งเข้ามาในไทยเพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ไทยต้องเพิ่มจุดตรวจและตั้งด่านใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามเข้ามาในเขตไทย อีกทั้งยังจัดเตรียมศูนย์พักพิงเพิ่มเติมเพื่อรองรับผู้ลี้ภัยที่หนีสงครามสิ่งที่สร้างความกังวลมากขึ้นคือมีกระสุนปืนใหญ่จากฝั่งเมียนมาตกเข้ามาในไทย แม้ไม่สร้างความเสียหายร้ายแรง แต่ก็ทำให้รัฐบาลไทยต้องยื่นเรื่องประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังเมียนมา แหล่งข่าวความมั่นคงระบุว่านี่คือการต่อสู้เพื่อเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญหากกะเหรี่ยงรักษาไว้ได้ กองทัพเมียนมาจะมีปัญหาในการลำเลียงกำลังและเสบียง แต่หากเมียนมายึดคืนได้ก็จะมีอำนาจต่อรองเหนือกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากไม่มีการเจรจา อาจนำไปสู่การขยายวงของสงครามกลางเมืองในเมียนมา ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงไทย ขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ปะทะกำลังเผชิญวิกฤตอาหารน้ำสะอาดและยารักษาโรคหลายครอบครัวต้องซ่อนตัวในป่า เด็กและผู้สูงอายุเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยองค์กรสิทธิมนุษยชนและกาชาดเข้ามาช่วยเหลือ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ หลายครอบครัวยังนอนกลางแจ้งขาดแคลนเสื้อผ้าและอาหารสื่อสากลอย่างและเท่าที่ส่วนรายงานตรงกันว่าการสู้รบที่ชายแดนไทยเมียนมาในครั้งนี้เป็นจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดปัญหามนุษยธรรมครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะเดียวกันประชาชนไทยในจังหวัดชายแดนไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติโรงเรียนบางแห่งหยุดการเรียนการสอน ร้านค้าหลายร้านปิดเพราะประชาชนไม่มั่นใจในความปลอดภัยเสียงปืนและระเบิดที่ดังมาถึงฝั่งไทยยิ่งสร้างบรรยากาศตึงเครียดมากขึ้นกองกำลังกะเหรี่ยงออกแถลงการยืนยันว่าจะไม่ถอยพร้อมสู้เพื่อปกป้องดินแดนของตนจนถึงที่สุดโดยมองว่าการบุกของกองทัพเมียนมาเป็นการกดขี่ชนกลุ่มน้อยที่ยืดเยื้อมาหลายทศวรรษด้านกองทัพเมียนมาประกาศว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อรักษาความสงบและกำจัดภัยคุกคามแต่หลายฝ่ายเชื่อว่านี่เป็นเพียงข้ออ้างในการยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์สถานการณ์ที่ชายแดนจึงยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนคำถามสำคัญคือไทยจะรับมือกับวิกฤตนี้อย่างไรและประชาคมโลกจะมีบทบาทพอที่จะหยุดความรุนแรงได้หรือไม่เพราะทุกวันที่การสู้รบดำเนินต่อไปหมายถึงชีวิตที่สูญเสียมากขึ้นความทุกข์ของประชาชนเพิ่มขึ้นและความไม่มั่นคงที่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆเรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสิ่งที่หวังได้คือความขัดแย้งจะคลี่คลายลงโดยเร็วเพื่อให้ผู้บริสุทธิ์ปลอดภัยจากวงจรความรุนแรงที่ยืดเยื้อมายาวนานเราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและรายงานให้ผู้ชมได้รับข้อมูลล่าสุดก่อนใครหากไม่อยากพลาดข่าวด่วนแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับในช่วงเวลานี้ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยเมียนมากำลังกลายเป็นจุดสนใจระดับภูมิภาคอย่างไม่เคยมีมาก่อนเพราะพื้นที่ดังกล่าวมีความซับซ้อนทั้งทางภูมิศาสตร์และการเมืองภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนเต็มไปด้วยป่าไม้หนาทึบและเส้นทางแคบคดเคี้ยวการสู้รบในลักษณะนี้จึงไม่ใช่เพียงการเผชิญหน้าตรงระหว่างกองทัพที่มีอาวุธครบมือแต่ยังเป็นการทดสอบความสามารถในการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์กลุ่มกะเหรี่ยงมีประสบการณ์ยาวนานในการทำสงครามกองโจรรู้จักพื้นที่ทุกตารางนิ้วจึงสามารถซุ่มโจมตีและถอยกลับไปยังที่กำบังได้อย่างรวดเร็วในขณะที่กองทัพเมียนมาต้องเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่เข้าไปในพื้นที่ที่ไม่คุ้นชินทำให้การเคลื่อนไหวช้าและเสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงอธิบายว่ากองทัพเมียนมามีความได้เปรียบด้านจำนวนกำลังพลและอาวุธหนักแต่ข้อเสียคือความคล่องตัวต่ำและการพึ่งพาเส้นทางลำเลียงหลักหากเส้นทางดังกล่าวถูกโจมตีหรือถูกตัดขาดกำลังเสริมและเสบียงจะเข้าไปได้ลำบากในทางตรงกันข้ามกะเหรี่ยงแม้จะมีกำลังพลน้อยกว่าแต่สามารถใช้ยุทธวิธีการโจมตีแบบตัดแล้วหนีสร้างความเสียหายแก่กองทัพเมียนมาได้อย่างต่อเนื่องสิ่งนี้อธิบายว่าทำไมการสู้รบจึงยืดเยื้อและมีความรุนแรงไม่ลดลงผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยเริ่มปรากฏชัดเจนมากขึ้นชุมชนชายแดนต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงโรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอนร้านค้าและตลาดในพื้นที่ซบเซาการท่องเที่ยวที่จังหวัดตากและแม่ฮ่องสอนซึ่งเคยมีนักท่องเที่ยวมาเยือนเพื่อสัมผัสธรรมชาติกลับต้องเผชิญกับการยกเลิกการเดินทางจำนวนมากเพราะนักท่องเที่ยวไม่มั่นใจในความปลอดภัยผู้ประกอบการท้องถิ่นหลายรายขาดรายได้ขณะที่รัฐบาลไทยต้องเพิ่มงบประมาณเพื่อดูแลผู้ลี้ภัยและเสริมกำลังรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนนอกจากผลกระทบทางสังคมแล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจก็เริ่มชัดเจนเพราะพื้นที่ปะทะเป็นเส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมไทยกับเมียนมา การขนส่งสินค้าหลายรายการต้องหยุดชะงักทำให้ราคาสินค้าบางชนิดในท้องถิ่นปรับตัวสูงขึ้น ข้าวของเครื่องใช้เริ่มหายากในบางพื้นที่การค้าชายแดนที่เคยสร้างรายได้หลายพันล้านบาทต่อปีมีแนวโน้มชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งเหล่านี้ล้วนเพิ่มแรงกดดันให้รัฐบาลไทยต้องหาทางแก้ไขโดยด่วนในระดับภูมิภาค อาเซียนถูกจับตามองอย่างมากว่าจะแสดงบทบาทอย่างไรต่อวิกฤตครั้งนี้ หลายประเทศแสดงท่าทีเป็นห่วงต่อสถานการณ์ แต่ยังไม่มีการดำเนินการที่ชัดเจน บางฝ่ายวิจารณ์ว่าอาเซียนยังคงขาดเอกภาพในการจัดการกับปัญหาภายในภูมิภาค ขณะที่มหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาจีน และรัสเซียต่างมีท่าทีที่ซับซ้อนสหรัฐอเมริกาออกแถลงการเรียกร้องให้หยุดใช้ความรุนแรงและกลับไปสู่โต๊ะเจรจา ขณะที่จีนซึ่งมีพรมแดนติดกับเมียนมาก็แสดงความกังวลเพราะไม่ต้องการให้สถานการณ์ลุกลามจนกระทบต่อความมั่นคงของตนเอง รัสเซียในฐานะผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ให้เมียนมายังคงรักษาท่าทีเงียบ แต่ก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้อ่อนไหวเป็นพิเศษคือความเป็นไปได้ที่จะเกิดผลกระทบลูกโซ่หากการสู้รบยืดเยื้อและรุนแรงขึ้นจำนวนผู้ลี้ภัยอาจพุ่งสูงถึงหลักหมื่นหรือหลักแสนภายในเวลาไม่นาน ไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านจะต้องรับภาระอย่างหนักทั้งการจัดหาที่พักพิงอาหารน้ำสะอาด และบริการทางการแพทย์ให้กับผู้ลี้ภัยจำนวนมาก ซึ่งอาจส่งผลต่อทรัพยากรและเศรษฐกิจในระยะยาวเสียงสะท้อนจากประชาชนในพื้นที่ชายแดนสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นทุกวัน หลายครอบครัวเล่าว่าพวกเขาไม่กล้านอนในบ้านเพราะเสียงระเบิดดังเกือบตลอดทั้งคืนแสงไฟจากการสู้รบมองเห็นได้ไกลหลายกิโลเมตร เด็กเล็กหลายคนเริ่มมีอาการหวาดผวา และไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ขณะที่ผู้สูงอายุ ซึ่งสุขภาพไม่แข็งแรงต้องเผชิญกับความลำบากมากขึ้นด้านสิทธิมนุษยชน องค์กรระหว่างประเทศเริ่มเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่ก็ยังไม่เพียงพออาหาร และยารักษาโรคยังคงขาดแคลน หลายครอบครัวต้องอาศัยอยู่ในป่าอย่างยากลำบากเด็ก และสตรีตกอยู่ในสภาวะเปราะบางสูงการขาดการเข้าถึงการรักษาพยาบาลอาจนำไปสู่วิกฤตสุขภาพครั้งใหม่ในพื้นที่ความไม่แน่นอนยังครอบงำสถานการณ์ทั้งหมด ไม่มีใครรู้ว่าการสู้รบจะยุติเมื่อใดบางฝ่ายเชื่อว่าหากเมียนมาไม่สามารถยึดคืนพื้นที่ได้ในระยะเวลาอันสั้น ความสูญเสียที่เพิ่มขึ้นอาจบังคับให้พวกเขาต้องหันกลับมาเจรจา แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าเมียนมาอาจยกระดับการใช้กำลัง ส่งอาวุธ